ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่คลองสิบสองนะครับมาดูวิธีการ แซะหญ้านะครับที่จะเอาไปทำ ในการจัดสวนนะครับซึ่งมาดูเบื้องหลังของการที่จะได้หญ้ามาเป็นแผ่นๆนะครับว่าเขาเริ่มต้นอะไรยังไง ครับนี้แซะหญ้ามากี่ปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วนะครับตัวนี้เขาเขาเรียกว่าอุปกรณ์อะไรครับตัวนี้
นี่เขาเรียกอุปกรณ์เขาเรียกว่าพั่ว
พั่ว
ครับ
พั่วเพื่อที่จะแซะหญ้านะ
ครับ
อ๋อตัวตัวนี้
อันนี้ตะไบรับ
ตรงนี้เราเราเราต้องรับให้คมเลยใช่ไหมครับ
ครับ ถ้ารับไม่คมเนี่ยแทงไม่ได้ไม่เข้าขาดตออย่างนี้
แล้วการที่เราจะแซะหญ้าเนี่ยคือต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกถึงกี่เดือนถึงถึงได้มาแซะ
ก็เดือนเดือนเดือนเดียวก็ได้แสะแล้ว
เดือนเดียว
ครับ
ปลูกตั้งแต่ปลูกใช่ไหม
ครับ
ปลูกเสร็จเดือนเดียวก็คือได้แซะเลย
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือเป็นไร่หญ้าทางคลองสิบสองนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการแซะหญ้า นะครับซึ่งนี้เป็นหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าญี่ปุ่น นะครับซึ่งสรุปไปแล้วก็คือคนหนึ่งเนี่ยต่อวันจะแซะได้ประมาณ สี่ร้อยตาราง ครับเรามาดูเบื้อง เบื้องหลังของการที่จะได้หญ้ามาเป็นแผ่นๆไปจนถึงกระทั่งการ ปลูก การดูแลการใส่ปุ๋ย จนเป็นกระทั่งการ แซะให้ได้เป็นแผ่น นะครับเพื่อที่จะเอาไปปลูก ตามสวนประดับต่างๆเพื่อให้เกิดความสวยงาม